สวัสดีเจ้า คลิปนี้ม่านฟ้าจะปาไปสวนไปเก็บขี้ยางด้วยกั๋นเนาะ เก็บวันฝนตกถนนก็เป๋นจาอี้นะ ใค่แจ๊ะไปหน่อย พอเถิงสวนก็ต้องรีบจุดยากั๋นยุง เพราะว่ายุงนักขนาด วันนี้คนมาหลายก็ต้องจุดหลายๆ กองเจ้า ก็มาตวยกั๋นตึงหมดเจ็ดคน ทีมงานคุณภาพล้วนๆ แต่ละคนนี่แกะยางมืออาชีพหมดเลย เป๋นญาติปี้น้องมาจ้วยกั๋นเก็บ แล้วก็ตี้จ้างก็มีเจ้า สวนอยู่บนดอยก็เลยต้องใส่ถังหิ้วจาอี้ ก้อนนี้จะเป๋นน้ำยางสีเหลือง ก็จะเป๋นพันธุ์พื้นเมือง มีอยู่สองเก๊า สวนเปิ้นๆ มีกั๋นก่อ ต๋อนนี้รถซิ่งยังมาบ่เถิงเตื้อ ก็เลยขนขี้ยางมาวางกั๋นตรงนี้ กองๆ ไว้แล้วก็รอรถซิ่งมาเก็บทีเดียว อาจจะดูเหมือนหลายขั้นตอน แต่เยียะจาใดได้เนาะ ก็อยู่บนพื้นที่ภูเขา ก็แบ่งๆ กั๋นไปแล้วก็แยกย้ายกั๋นเก็บ
เมื่อวานเนี้ยน้ำเจ้าไหล
ตอนนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้ว ใผตี้ฮับชมมาตั้งแต่ต้นจ๋นจบ ม่านฟ้าก็ขอขอบคุณจัดนักเน่อเจ้า ถ้ามีโอกาสหรือว่ามีเวลาว่าง เดี๋ยวจะเยียะคลิปมาหื้อผ่อแหมเน่อเจ้า